สวัสดีครับวันนี้จะมาชวนเรียนรู้เรื่องแรงลอยตัวนะครับอยู่ในวิชา physics นะครับในบทที่ชื่อว่าของไหลนะครับวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องแรงลอยตัวนะครับอันดับแรกเรามาดูหลักการของอาร์คีมิดิสกันก่อนนะครับอาร์คีมิดิสบอกไว้ว่าวัตถุจมในของไหลจะมีแรงลอยตัวจากของไหลกระทำต่อวัตถุและขนาดของแรงลอยตัวมีค่าเท่ากับน้ำหนักของ ของไหลส่วนที่ถูกวัตถุแทนที่นะครับเรามาดูนี่คือคำพูดนะครับของอาร์คิมิดิสนะครับคราวนี้เรามาดูแนวทางในการศึกษากันว่าเราจะศึกษากันยังไงเราดูรูปแรกได้เลยนะครับดูตรงนี้ฮะดูตรงนี้ที่ผมขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งครับ ดูข้อนี้นะครับวัตถุชิ้นตัวแรกตัวหนึ่งตัวนี้นะตัวที่หนึ่งตัวนี้ศึกษารูปนี้กันก่อนนะครับ มาดูรูปนี้นะครับยังไงวัตถุนี้ตรงนี้ย่อมมีแรงดึงดูดของโลกดึงลงมาก็คือ เอ็ม จี นี่ครับผมคราวนี้การที่วัตถุมันไม่ลงมาแสดงว่ามันจะมีอีกแรงหนึ่งดันมันไว้หรือยกมันไว้นะครับเราดูที่นี้ก็คือเรียกว่า เอฟ บี หรือเราเรียกว่าแรงลอยตัวนั่นเองนะครับซึ่งแรงลอยตัว เอฟ บี ตัวนี้นะครับถ้าเราดูตาม ความหมายที่อาร์คิมิดิสให้ไว้ก็คือ rho นะครับ V ในส่วนที่มันจมนะครับ rho นี้เป็น rho ของวัตถุโทษที rho ของเหลวนะครับแล้วก็ ก็ G นะครับนี่คือ ส่วนที่ คำพูดของอาร์คิมิดิสพูดไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูรูปนี้ครับเราก็จะได้ว่าอ๋อดึงลงดึงขึ้นแรงตรงนี้นะครับมันเท่ากันมันก็จะได้ว่า เอ็ม จี นี่ฮะ ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ บี นะครับแต่ เอฟ บี ในที่นี้ก็คือ rho L ก็คือ rho ของของเหลวเนี่ยครับ V ในส่วนที่เขาจมนะครับแล้วก็ G อย่างเช่นวัตถุชิ้นนี้นะฮะนี่ส่วนที่เขาจมนะครับอ่าแล้วก็ขีดไป ตรงนี้นะครับคือส่วนที่วัตถุจมนะครับนะตรงนี้คือปริมาตรที่วัตถุจมนะครับประมาณนี้เท่ากับ เอ็ม จี แต่คราวนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์วัตถุชิ้นนี้นะครับถ้า เราให้วัตถุชิ้นนี้มี มีความหนาแน่นเป็น rho object ละกันนะครับ rho ตัวนี้ก็จะกลายเป็น M นะครับส่วนด้วย V ทั้งหมดของวัตถุชิ้นนี้นะครับหรือถ้าเราแทนค่าหรือถ้าเราแก้สมการนิดหนึ่งมันจะได้ว่า rho ปั๊บแล้วก็ V นะครับแล้วก็ตามด้วยตัว M เท่ากับตัว M ตรงนี้ขึ้นมานะครับ มาดูสมการตรงนี้ครับในสมการที่ M ตรงนี้เราก็สามารถปรับสมการนี้ใหม่ได้นิดหนึ่งนะครับมาดูกันมันก็จะกลายเป็น rho ของวัตถุแล้วก็ V ของวัตถุนะครับแล้วก็ G ก็มีค่าเท่ากับ rho L แล้วก็ V ในส่วนที่เขาจมนะครับแล้วก็ ตัว G นั่นเองนะครับถ้าเราลองลองตัดค่า G โทษทีตัดค่า G ทิ้งนะฮะค่า G ทิ้งแล้วเราก็ลองย้ายข้างนะครับมาดู V จมนะครับแล้วก็ส่วนด้วย V ทั้งหมดนะครับหารด้วย rho วัตถุส่วนด้วย rho ของเหลวนะครับถ้าเราวิเคราะห์ตามสมการจุดตรงนี้ครับเราจะเห็นนะครับว่า V จมมันน้อยกว่า V ทั้งหมดของวัตถุเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเปรียบเทียบมาดูทางทางของความหนาแน่นเราจะเห็นว่าโลของวัตถุก็ย่อมที่จะมีค่าน้อยกว่าโลของของเหลวนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุที่จะเกิดเหตุการณ์แบบรูปที่หนึ่งได้นี่นะครับเราก็สรุปได้คร่าวๆว่าโลของวัตถุนะครับจะต้องน้อยกว่าโลของของเหลวนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราขยับมาดูรูปที่สองนะครับรูปที่สองวัตถุที่สองวัตถุชิ้นนี้นะฮะ จะสังเกตว่าก็มี เอ็ม จี เหมือนเดิมแน่นอนครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องของ เอฟ บี เช่นเดิมนะครับเราก็ลองสร้างสมการดูนะครับก็ เอ็ม จี นะครับก็มีค่าเท่ากับ rho L นะครับ V จมนะครับ V จมแล้วก็ตัว G นะครับคราวนี้ไอ้ M ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ปรับใหม่เป็น rho object นะครับแล้วก็ V G นะครับแล้วก็ rho L นะครับ V จมแล้วก็ตัว G นะครับจะสังเกตว่าเราตัด G ทิ้งได้นะครับเหมือนเดิมเลยคราวนี้ V ตัวนี้เราก็ตัดได้นะเพราะว่าวัตถุชิ้นนี้จมหมดเลยครับเนี่ยจมหมดเลยเพราะฉะนั้นส่วนที่มันจมกับที่ส่วนที่เป็นปริมาตรทั้งหมดมันก็จะเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุที่จะเป็นเหตุการณ์เหมือนตัวที่สองได้เราก็จะได้ความรู้ว่าโลของวัตถุจะต้องเท่ากับโลของของเหลวพอดีเลยนะครับอ่านี่เป็นความรู้ที่เราได้ออกมานะครับมาดูวัตถุวัตถุตัวที่สามนะครับตัวที่สามนี่มันจมมาถึงกระทั่งถึงก้นก้นสระไปเลยนะครับตรงนี้เราก็จะมี เอ็ม จี ดึงลงนะครับคราวนี้มันก็จะมีแรงยกขึ้นอยู่สองแรงนะหนึ่งก็คือแรง N นะครับเพราะว่าพื้นสัมผัสต้องมีแรงคู่ปฏิกิริยากันแล้วก็จะมี เอฟ บี นะครับขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสมการที่เราได้คือ เอ็ม จี นะครับมีค่าเท่ากับ N นะครับบวกเข้ากับ เอฟ บี อ่า เอ็ม จี ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ N ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ เอฟ บี ก็จะกลายเป็น rho L V V จมแล้วก็ตัว G นะครับก็จะแบบนี้อ่านิดนึงนะครับตรงนี้ความความสำคัญของแบบนี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ฮะอยู่ที่ตัว N ตรงนี้ตัว N ตรงนี้จะเป็นถ้าถ้าเราพูดถึงเรื่องการชั่งน้ำหนักของวัตถุในน้ำก็ตาชั่งจะอ่านค่า N ค่านี้แหละครับเป็นค่าที่ตาชั่งอ่านได้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะพิจารณากันต่อก็คือจะเกิดเหตุการณ์ที่สามได้เราก็จะรู้ทันทีครับว่า rho L นะครับมันก็จะมากกว่า rho โทษที rho O ครับมากกว่า rho ของ L นะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้ส่วนรูปที่สี่นะครับ รูปที่สี่นี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือตรงนี้เรามี เอ็ม จี ดึงลงแน่นอนนะครับแล้วเราก็จะมี เอฟ บี ดันขึ้นเหมือนเดิมนะครับและตรงนี้เป็นแรงเป็นเชือกมัดไว้นะครับเราเรียกว่าตัว T ซึ่งจะดึงออกจากวัตถุเสมอถ้าเราสนใจวัตถุชิ้นไหนแรงตึงเชือกก็จะดึงออกจากวัตถุนะครับ เราก็จะได้ว่า เอ็ม จี นะฮะเท่ากับนะครับ T บวกเข้ากับ เอฟ บี นะครับซึ่งเราลองแทนค่า เอฟ บี เข้าไปดูนะครับก็คือ rho V จมนะครับแล้วก็ตัว G แล้วก็ เอ็ม จี นะครับประมาณนี้เราต้องฝึกสร้างสมการนะครับแล้วก็บางครั้งเวลาเราชั่งน้ำหนักวัตถุในน้ำนะครับเราจะอาจจะใช้ตาชั่งที่อยู่ด้านบนเป็นเป็นชั่งสปริงเพราะฉะนั้นตาชั่งก็จะอ่านค่าตรงนี้แหละครับเป็นค่าที่เครื่องชั่งน้ำหนักอ่านได้นะครับ ค่าที่อ่านได้ผ่านเครื่องชั่งนะครับก็จะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์สักข้อหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงลอยตัวครับ มาดูข้อนี้ครับวัตถุสิบแปดกิโลกรัมมีความหนาแน่น สามพัน กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับจงหาว่าเมื่อนำวัตถุนี้ไปชั่งหันน้ำหนักในน้ำจะอ่านน้ำหนักได้กี่นิวตันนะครับเราก็มานั่งดูความหนาแน่นระดับนี้นะครับ มันก็มากกว่าความหนาแน่นของ ของของน้ำนะครับซึ่งน้ำความหนาแน่นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นแบบนี้เราเดาได้เลยว่ารูปภาพมันน่าจะตกมาถึงด้านล่างลักษณะนี้ครับผมเราก็จะเริ่มมาเดาว่าตรงนี้ก็จะมีแรง เอ็ม จี ดึงลงนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ เอฟ บี ยกขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ N ด้วยนะครับที่จะดันวัตถุนี้ขึ้นไป เราก็เริ่มต้นที่การสร้างสมการนะครับ เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ N นี่แหละคือสิ่งที่ตาชั่งจะอ่านได้นะครับแล้วก็ตามด้วย เอฟ บี นะครับ เอ็ม จี เท่าไหร่โจทย์ไม่ได้บอกนะครับแต่เราแทนได้นะกรณีนี้เราก็โลวัตถุ V แล้วก็ G อ่าโทษทีอ่ามันต้องเขียนมันต้องไล่จากตรงนี้ขึ้นมาก่อนเนาะเราต้องค่อยๆไปสอนกันที่บอกว่าโลมีค่าเท่ากับ m ส่วนด้วย v เพราะฉะนั้นเราจะแทน m เข้าไปก็คือโล v นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็แทนด้วยโล v แล้วก็ g ส่วน n เราไม่รู้ค่าเราก็ค้างไว้ก่อน เอฟ บี ก็โลโลเป็นของเหลวนะอันนี้เป็นโลวัตถุนะครับแล้วก็ v แล้วก็ g เป้าหมายเราคือตัว n เราก็มาเช็คดูว่าโลเรารู้ไหมโลตัวนี้เรารู้นะครับค่าคือ สามพัน เรารู้ครับโลตัวนี้ของน้ำเรารู้ครับค่าคือ หนึ่งพัน ส่วน g นี้ขอใช้ที่สิบนะครับ g เราก็รู้ค่านะครับเราก็รู้ค่าสิ่งที่เราไม่รู้คือตัว v เนี่ยปริมาตรของ ของวัตถุชิ้นนี้นะครับแต่เห็นโจทย์ข้อนี้ไหมครับสิบแปด กิโลกรัมตรงนี้ทำให้เราหา v เจอนะครับเรามาดูวิธีการหา v ผ่านหาสูตรผ่านแถวๆนี้ก็ได้นะครับเราก็จะกลายเป็นอะไรดีนี่ย้ายไปย้ายมาก็จะกลายเป็น v นะครับสูตรตรงนี้นะมีค่าเท่ากับ m ส่วนด้วย rho นะครับซึ่ง m ในที่นี้ก็คือ สิบแปดนะครับโจทย์ให้มาเป็นสิบแปดนะครับส่วน rho เราได้มาคือ สามพัน นะครับเราก็ลองบวกลบคูณหารกันดูลองตัดกันดูเอาสัก เอาอะไรตัดได้เนี่ยเอาสามนะ เอาหกดีกว่าครับหก สาม สิบแปดก็เหลืออยู่สาม หก ห้า สามสิบนะครับได้แล้วครับได้ออกมาที่สามส่วนห้าร้อยนะครับเราก็ลองแทนค่าเข้าไปดูตัวแรกนะครับก็จะได้เป็น สามพัน อ่า V เธอ V ที่เราหาได้คือสามส่วนด้วยห้าร้อยครับตัว G คือสิบครับอ่าเท่ากับ N ครับด้านนี้ก็ หนึ่งพัน ครับอ่า หนึ่งพัน ครับบวกเข้ากับปริมาตรก็คือคูณสิไม่ใช่บวกคูณปริมาตรเข้าไปที่สามส่วนด้วยห้าร้อยนะครับแล้วก็คูณเข้ากับสิบอ่าแล้วก็แก้สมการดูนะครับอ่าศูนย์ตัดศูนย์เอาหายเด้งวิ่งไปไหนละ อ่าตรงนี้นะครับเราก็ศูนย์ตัดศูนย์ไปตัดไปได้สองตัวตรงนี้นะครับแล้วก็เอาห้านะครับไปหารตรงนี้จะเหลือหก หก สาม สิบแปด สิบแปดคูณสิบก็จะกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับ อ่านี่จะ หนึ่งพันแปดร้อย นะ n ฝั่งนี้ครับตัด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 เหลือสิบ สิบหารด้วยห้าก็จะเหลือสอง สองคูณสามก็จะเป็นหก อ๋อโทษนะตัดตัดแป๊บหนึ่งอันนี้พันเนาะปั๊บ เหลือหกเหลือหกเท่าไหร่นี่ บวกเข้าไปสิ หก ปึ๊บเดี๋ยวนะผมตัดดีๆก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเหลือสอง หกก็หกสิบอันนี้จะถูกไหมนี่ เดี๋ยวเช็คใหม่ก่อน อ่าตัดหนึ่งตัดสอง สามพันใช่ไหม ทำเอาหกเดี๋ยวนะผมตัดอะไรผิดตัดนี่ตัดนี่ก็ตัดตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ก็ห้าตัดเหลือหกเฉยๆหกสามสิบแปดอ๋อร้อยแปดสิบถึงว่าอยู่ โทษทีครับ n ตรงนี้ก็ย้ายไปลบก็จะเหลืออยู่ร้อยนี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คำถามว่า จงหาว่าวัตถุมีจะนี้ไปชั่งน้ำหนักในน้ำจะอ่านค่าน้ำหนักได้กี่นิวตันคำตอบก็ตอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันตามนี้เลยนะครับ